เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ใครที่คิดถึงเสียงร้องของผู้ชายมาดเข้มคนนี้เดวิด อินธีไม่ต้องร้องเพลงเก่ารอแล้วนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวเขาปล่อยซิงเกิลใหม่ ชื่อซิงเกิลว่าให้มันจบที่เพลงนี้ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
มีเพลงใหม่มาฝากนะครับ ชื่อเพลงให้มันจบที่เพลงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ลงไปในช่อง YouTube ของ เดวิด อินธี หรือว่าทางของ S1 นะครับผม ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเรื่องราวความรักแบบเศร้าๆ เรื่องราวของคู่คู่หนึ่งที่เดินทางมาด้วยกัน แต่ว่ามาต่างคนแล้วมาแล้วก็วันหนึ่งก็อีกคนหนึ่งทิ้งอีกคนหนึ่ง ไว้ฝั่งหนึ่ง มันก็เลยเล่าเรื่องราวให้มันจบในเวลา 3 นาทีกว่าความเจ็บความช้ำระบายออกมาในเวลานี้อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับจริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงร็อกแบบร็อกมากเลยร็อกแบบปี๊ดมาเลยก็เลยแบบมาปรับให้มันเป็นมีความเป็นป๊อปร็อกลงมาหน่อยนึงแล้วก็มาใส่ความเป็นลูกทุ่งให้มันเป็นกลิ่นอายของเราในช่วงกลางๆของดนตรี ต้องฟังให้มันจบจะมีความเป็นตัวเราอยู่ด้วย ก็ถือว่าเป็นความใหม่ส่วนหนึ่ง แล้วก็วิธีการร้องด้วยเป็นเรื่องร้องแบบมีทั้งเต็มเสียงแล้วก็หลบเสียงด้วยในเพลงนี้ผมว่ามันก็เป็นอารมณ์แบบมันก็พอฟังปุ๊บมันเริ่มมันรู้สึกว่ามันเหงาในตัวเพลงดี มีโอกาสได้กลับมาทำงานกับพี่โมหรือว่าอาจารย์นโมโมรา ซึ่งโอ้โหห่างหายกันไปตั้งนานทำงานด้วยกันแต่ชุด 1 2 3 แล้วก็แยกย้ายกันไปหลายคนบอกว่าคู่นี้มีปัญหาหรือเปล่าทะเลาะกันหรือเปล่าไม่มีอะไรแต่ว่าเราต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงาน ก็มีโอกาสเพลงนี้ก็เลยคุยกันทีแรกเห็นเพลงแต่บอกว่าว่างๆเรามาทำงานกันไหมอะไรเงี้ยก็มี 2-3 เพลงเป็นเพลงเร็วอยู่3เพลงเร็วอยู่2เพลงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับส่วนว่าเพลงช้าก็เลยปล่อยเพลงช้าไปก่อนพอดีมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางพี่ๆทาง S1 ด้วยให้โอกาสมาทำงานร่วมกันครับผม
ที่มาที่ไปเขามาชวนพี่ยังไงหรือว่าแบบ
อ๋อไม่ฮะเราไปหาเขาเลยครับ <laughs> ไม่ต้องมาชวนผมไปหาเขาเลยก็คือนี่แหละทำงานพอดีมีเพลงกับพี่โมก็ทำงานเสร็จ mix เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็ถืองานเข้าไปคุยกับทางพี่ๆทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ พี่เขาก็เมตตาก็โอเคทำงานด้วยกันก็รับงานเราไว้ แล้วก็ผมก็จะมีโอกาสได้นำเพลงของที่เป็นลิขสิทธิ์ของทาง S1 มาหลายเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่ด้วยเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงได้ทยอยทั้งหมดรู้สึกว่า11 เพลงได้มั้งฮะมีเป็นเม็ดเล่ด้วยต้องคอยฟังว่าจะออกตอนไหนยังไง ตอนนี้ผมร้องไม่ทัน แต่ว่าร้องเสร็จไปแล้ว 8-9 เพลงละ8เพลงละฝากเพลงใหม่ล่าสุดด้วยครับให้มันจบที่เพลงนี้นะครับทางช่อง YouTube เดวิด อินธี แล้วก็ทีมงานของ S1 นะครับแล้วก็เร็วๆนี้เพลงใหม่ๆหลายๆเพลงสนุกสนานก็คงจะตามมาให้ฟังนะครับผม
เรียกว่าได้ฟังกันแบบเต็มอิ่มจนหายคิดถึงแน่นอน ตอนนี้ไปกดไลค์กดติดตามทุกๆช่องทางของหนุ่มคนนี้รอไว้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย